นี่เป็นคลิปที่2ของหนังสือ Atomic Habits เปลี่ยนนิสัยเพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็นก็คือ การเปลี่ยนนิสัยเล็กๆนี่แหละจะช่วยให้เปลี่ยนถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปแรก ก็ เข้าไปในโปรไฟล์แล้วน่าจะอยู่ก่อนคลิปนี้คลิปเดียวแหละอันนี้เป็นคลิปที่2แล้วก็จะเล่าถึง part หลังของหนังสือแล้วก็เราจะมาสรุปกัน ไปดูกันครับ ต่อด้วยการ ค้นหาและแก้ไขสาเหตุของนิสัยเสีย ก็ไม่ยากอ่ะก็หาเอาเรายกตัวอย่างตรงนี้แล้วกันนะว่า เฮ้ย โปรแกรมสมองใหม่ ให้ทำอะไรแล้ว happy อย่างเช่นการออกกำลังกายคือบางคนเนี่ยก็จะคิดว่ามันเหนื่อยอ่ะฉันไม่อยากไปอ่ะ แต่ถ้าไปมองใหม่นะว่าแบบเราไม่ได้ไปเหนื่อยเราไปแล้ว เราได้พัฒนาตัวเองกลับมานะ คือเราเป็นนักกีฬายิงธนูสิ่งหนึ่งที่โค้ชบอกเราทุกครั้งคือ มาซ้อมเถอะไม่ว่าจะยิงดียิงห่วยแต่ทุกครั้งที่ซ้อมคุณจะได้อะไรกลับไปเสมอเพราะฉะนั้น โปรแกรมตัวเองใหม่ซะนะว่าเฮ้ย บางอย่างเนี่ยทำแล้วมัน happy อย่างการเงินอย่างเงี้ย คือถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยออมเงินแล้วเราจะไม่ลำบากออมเงินแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะรวยนะที่เพื่อนที่ไม่ออมมันจะต้องมายืมตังค์เรา เราก็จะออมได้อย่างมีความสุขเนาะ กฎข้อที่3ก็เหมือนที่พูดมาทั้งเล่มคือทำให้มันเป็นเรื่องง่ายง่ายและสนุก ไปช้าๆ อย่าหันหลังกลับอันนี้เราขอยกตัวอย่างเราเป็นคนที่เกลียดการวิ่งมากการวิ่งในฟิตเนสเป็นศัตรูกับเรามากเราจะต้องไปวิ่งที่สวนสาธารณะเท่านั้นเพราะบรรยากาศดีแต่ปรากฏว่าด้วยความที่หาที่จอดรถยากไปทีต้องเดินทางนานมันก็เลยเกิดขึ้นได้ไม่บ่อย เขาก็เลยบอกเฮ้ย ไปช้าๆไปข้างหน้าช้าๆ ก็คือค่อยๆก็ได้ไม่ต้องเล่นใหญ่ไม่ต้องเล่นใหญ่เบอร์นั้นไปฟิตเนสเนี่ยที่คอนโดข้างล่างมีฟิตเนสวิ่งไปเลยครึ่งชั่วโมงดูคลิป YouTube จบคลิปหนึ่งเลิกกลับพรุ่งนี้ลงไปวิ่งอีกเอ้าทำได้ทุกวันเฉย แล้วพอผลเฉลี่ยเนี่ยมันเยอะกว่าเราไปวิ่งที่สวนอีกนะคือนับจำนวนกิโลกันไปเลยนะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คือก็อยากแนะนำเหมือนกันว่า ไปช้าๆอย่าหันหลังกลับรวมกับบทที่ผ่านมาทำให้มันง่ายและสนุก ทำเรื่องเล็กๆไป มาดูอันต่อไปที่เราโน้ตไว้ก็คือเราจะทำสำเร็จมากขึ้นโดยใช้ความพยายามน้อยลง ก็คือก็ยังเป็นตัวอย่างของการวิ่งอยู่ก็คือ ไม่ต้องพยายามเยอะไม่ต้องพยายามไปวิ่งที่สวนสาธารณะหรอกเอาใกล้ๆเอาแบบก้าวออกจากห้องมาวิ่งได้เลยได้ยิ่งดี ก็ต้องมีวินัยหน่อยนะบางคนมีเครื่องวิ่งอยู่ที่บ้านแต่ก็เอาไว้ตากผ้าก็ต้องอย่างที่บอก หนังสือเล่มนี้มีเรื่องสำคัญอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกก็คือทำให้ง่ายสนุกสม่ำเสมอ คำว่าสม่ำเสมอก็คือมีวินัยคราวนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราโน้ตไว้ต้องการวาดรูปให้มากขึ้นใช่ไหม ก็วางดินสอปากกาสมุดไว้ใกล้ๆตัวต้องการออกกำลังกาย เตรียมชุดเลยสมมุติเช้าจะไปวิ่งเนี่ยก่อนนอนเตรียมชุดไว้เลยแล้วเช้ามันจะแบบไปใส่ชุดคือมันจะมีแรงกระตุ้นนะ ตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นเรื่องของเทคนิคแล้วค่ะวิธีขจัดดินพอกหางหมูด้วยกฎ2นาทีมันคืออะไรวะกฎ2นาทีลองไปอ่านกันเอาเองแต่มี คีย์สำคัญซึ่งก็กลับไปประโยคเดิมที่เราพูดอยู่บ่อยๆก็คือเฮ้ยง่าย ทำให้ง่ายอ่านหนังสือก่อนเข้านอนก็เปลี่ยนเป็นอ่านหนังสือหนึ่งหน้าเล่นโยคะ30นาทีก็เป็นหยิบเสื่อโยคะออกมาทบทวนความรู้หนึ่งวิชาก็เป็นเปลี่ยนเปิดสมุดจดบทเรียนคืออันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ทำอยู่เหมือนกันก็คือวันไหนที่ไม่อยากเล่นกีฬาอย่างที่บอกเราเป็นนักกีฬายิงธนูมันจะมีวันที่ไม่อยากยิงธนูเลยวิธีที่เราทำคือเอาตัวไปอยู่ที่สนาม ไม่สนใจอยากยิงไม่อยากยิงพอไปถึงสนามก็เห็นยิงทุกครั้งนะก็ซ้อมทุกครั้งแล้วซ้อมหนักด้วย อันนี้ก็คือกฎ2นาทีนั่นแหละก็คือให้ทำให้มันง่ายไม่ต้องไปคิดมาก นี่บอกว่าเทคนิคเนี้ยก็ใช้ได้ผลกับเรื่องอื่นๆด้วย คือ สมมุติว่าเรา โหเกลียดการออกกำลังกายมากงั้นเราไม่ออกกำลังกายนานเราไปลงยิมทุกวันเลย ติดกันไปแค่2นาทีเฮ้ยเดี๋ยวมันพัฒนาต่อไม่เชื่อลองไม่เชื่อลอง ถ้าคอนโดใครมีฟิตเนสวิ่งลงไปฟิตเนสเลย แล้ววิ่ง2นาทีแล้วกลับเลย เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเลยอันนี้ต้องลองด้วยตัวเองนะมันถึงรู้แต่เราลองมาแล้วเราเลยกล้าพูดไง อันนี้เป็นเรื่องของ ก็จะยกตัวอย่าง เงื่อนไขเรื่องการสูบบุหรี่อันนี้ก็คือ เป็นวิธีสร้างเงื่อนไขให้นิสัยที่ไม่ดี มันหายออกไป ทำให้มันยากไอ้นิสัยไม่ดีเนี่ยอย่างเช่นเราต้องการจะเลิกบุหรี่เราก็เอาบุหรี่ไว้ในรถตั้งกฎเลยว่าถ้าจะสูบบุหรี่ต้องเดินไปที่รถแล้วหยิบแล้วสูบนอกบ้านตรงนั้นเท่านั้น แล้วเราอยู่คอนโดไงเดินไปที่รถแม่งโคตรไกลอ่ะ มันก็ลดลงนะลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญจนเลิกได้ในที่สุด กฎข้อที่4ทำให้น่าพึงพอใจอันนี้ก็คือสรุปง่ายๆก็คือทำให้มันสนุก ให้รางวัลกับตัวเองด้วย ก็คือกฎสูงสุดแห่งการเปลี่ยนพฤติกรรมพอพูดถึงอะไรก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆไง เหมือนที่เราบอกมาตลอดคือเริ่มจากสิ่งเล็กๆเริ่ม อยากเป็นคนมีระเบียบเหรอถ้าตื่นมาแล้วที่นอนมึงยังไม่เก็บเลยจะเป็นคนมีระเบียบไหม ก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆแค่นั้นเองตื่นมาเก็บที่นอน ทำไปสักพักเดี๋ยวนิสัยเป็นระเบียบมันจะเข้ามาหาตัวเราเอง เรามาดูต่อมีวิธีติดตามผลด้วย ก็อันนี้ก็คือ ยกตัวอย่างนะวิธีติดตามผลก็คือ เฮ้ยเราทำเป็นประจำหรือเปล่าเราจะมี checklist ก็คือทำปฏิทินไว้แล้วติ๊กว่าวันไหนทำได้เราจะมีกฎว่าทุกวันต้องวิดพื้น30ทีเอาแค่นี้เพราะถ้าเกินกว่านี้จะขี้เกียจและไม่ทำวันไหนไม่ทำเราก็จะไม่มีกากบาทบนปฏิทินพอเห็นปุ๊บเราก็จะรู้สึกผิดอะไม่สบายใจทั้งที่มันเป็นเรื่องง่ายๆต่ออันนี้ค่อนข้างสำคัญเป็นเทคนิคที่ดีก็คือเฮ้ยการมีเพื่อนที่มีความรับผิดชอบเนี่ยช่วยเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้อย่างไรก็คือ ถ้าทำอะไรแล้วมีพยานรู้เห็นอะ เราก็จะทำไงคือประกาศไปแล้วอะว่ากูจะทำ กูจะไปวิ่งนะแล้วไม่ไปวิ่งเพื่อนมันก็บอกหมา ใช่ไหม อันเนี้ยบทเนี้ยคีย์ของมันก็คือจะเป็นเรื่องก็หาเพื่อนที่มีความรับผิดชอบนะทำร่วมกันได้ก็ดีหรือบอกให้เขารับรู้เป็นพยานได้ก็ดี อันนี้ก็จะเป็นเรื่องส่วนของ part เทคนิคละก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้วล่ะเพราะว่า ก็จะพูดถึงเรื่อง option เสริมที่จะทำให้นิสัยดีๆเนี่ยมันอยู่กับตัวได้ดีขึ้นและพัฒนาขึ้นก็คือเขาก็บอกว่าพันธุกรรมมีผลนะจ๊ะแต่เราเปลี่ยนได้ ไม่ต้องห่วง ให้รับมือกับมันคือเขาบอกว่านิสัยคนเราไม่ได้ถูกกำหนดโดยบุคลิกภาพของเราเพียงอย่างเดียวพันธุกรรมสนับสนุนแน่นอนอย่างเช่นเรามี DNA นักกีฬาจากพ่อจากปู่เฮ้ยเราจะเล่นกีฬาได้ดีกว่าคนอื่น แต่มันก็ไม่ได้กำหนดความเป็นตัวเรานะเราเปลี่ยนมันได้เราค่อยๆเปลี่ยนมันได้ก็รับมือกับมันหาวิธีรับมือกับมัน อันนี้เป็นเทคนิคเราก็จะไปเร็วๆนะเพราะมันจะจบเล่มแล้วแล้วคลิปก็รู้สึกจะยาวเกินไปละ นี่ไงคีย์ของมัน อะไรที่ฉันทำแล้วรู้สึกสนุก อะไรที่ฉันทำแล้วรู้สึกเสียเวลาตัดไป ที่ไหนที่ฉันจะได้รับผลตอบแทนดีกว่าคนทั่วไปอันนี้จะเป็นตัวชักชวนให้เราทำกิจกรรมหรือเปลี่ยนนิสัยที่เราอยากทำเช่น เราอยากเป็นนักวาด เราไปอยู่ในกลุ่มนักวาดมือโปรเลย ท้อนะเว้ยเลิกเป็นไปอยู่ในกลุ่มสมัครเล่นด้วยกันนี่แหละคือคีย์ของที่ไหนที่ฉันจะได้รับผลตอบแทนดีกว่าคนทั่วๆไป มากฎของ Goldilocks มันเป็น option นะเราก็คงไม่สรุปอะไรฟังถ้ามีเวลาอ่านก็ดีนะเพราะมันก็มีประโยชน์เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจะซับซ้อนนิดนึง อย่างที่บอกหนังสือเล่มนี้จะอ้างอิงด้วยทฤษฎีวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าทำตามแล้วเกิดผลแน่นอน มันมีข้อเสียด้วยเว้ย ข้อเสียของการสร้างนิสัยที่ดีก็คือ ยิ่งเรายึดติดกับตัวตนเฉพาะด้านมากเท่าไหร่เรายิ่งก้าวหน้ายากขึ้นเท่านั้น พอมีนิสัยดีแล้วอ่ะดีต่อไปได้นะไม่ต้องไปยึดติดว่าตัวเราตอนนี้ดีมากๆแล้ว มันดีต่อไปได้เรื่อยๆแหละแต่ก็เหมือนเดิมอย่างที่บอก เล็กๆง่ายๆไม่หักโหมสนุกทำต่อเนื่อง ทั้งหมดก็คือหนังสือเล่มนี้แล้วก็คือ เราทำตามวิธีในหนังสือเล่มนี้มา2 ปีละ ปีหรือ2 ปีนี่แหละจำไม่ได้เพราะว่านี่เป็นการอ่านรอบที่2เพื่อจะมาสรุปให้ทุกคนฟัง ชีวิตเราเปลี่ยนไปมากจริงๆชีวิตเราดีขึ้นมาก สุขภาพเราดีขึ้นมาก สุขภาพการเงินเราก็ดีขึ้นมากเดี๋ยวมาฟังสรุปกันอีกทีให้ชัดๆคราวนี้ก็ถึงเวลามาสรุปหนังสือเล่มนี้ คือจริงๆอยากให้รัฐบาลแม่งซื้อให้ทุกคนอ่าน คนไทยทุกคนควรได้อ่านเพราะว่าเราจะเปลี่ยนนิสัยเล็กๆทำให้เราเป็นคนมีสุขภาพดีมีสุขภาพทางการเงินที่ดีคือพอมีระเบียบวินัยอ่ะแล้วมันดีหมดทุกอย่างทีนี้ระเบียบวินัยเนี่ยแม่งสร้างยาก หนังสือเล่มนี้เขาค่อยๆสอนไงพอเรารู้ใช่ไหมว่าอ๋อจริงๆแล้วมันเปลี่ยนแค่นิสัยเล็กๆจริงเราเปลี่ยนเริ่มแรกนะเรื่องเดียวที่เราเปลี่ยนเลยคือตื่นมาแล้วเก็บที่นอน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนนิสัยเล็กๆอย่างอื่นตามวิธีในหนังสือเล่มนี้ ตอนนี้เราเป็นคนหนึ่งเราเป็นนักกีฬาสองเราเป็นคนมีระเบียบวินัยและมีแผนในการทำงานทุกๆวัน ชีวิต work life balance เป๊ะ การเงินมีเงินเก็บมีเงินฉุกเฉินมีเงินลงทุน ทั้งที่ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากมันก็คือตัวเราเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วเพียงแต่ว่าเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิต ด้วยเรื่องเล็กๆด้วยนะมันง่ายอ่ะคือมันเปลี่ยนง่ายอ่ะหนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้เปลี่ยนอะไรใหญ่โตเปลี่ยนเรื่องเล็กๆง่ายๆแต่ได้ผลใหญ่โต ก็อยากแนะนำนะว่าเฮ้ย อ่านกันเถอะอ่านกันเถอะอ่านยากนิดนึงอ่านไปวันละบทอ่ะแล้วก็ทำสรุป แล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้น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  มีความสุขมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปกับ I Read This Last Night ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ